พ่อหนุ่มนี่ทำประโยชน์ต่อใครไม่ได้แล้ว ลูกๆของฉันก็ชอบสร้างความบันเทิงให้คนแปลกหน้าสักด้วยสิ และอีกอย่างถ้ามอบมนุษย์นี่ให้บ้านของฉัน มั่นใจได้เลยว่าฉันกับลูกๆจะนำเลือดส่วนที่ดีที่สุดมาให้
เดี๋ยวนะเธอหมายถึงเธอหมายถึง หุบปากสักที
เดี๋ยวนะ อะไรเนี่ย
ถ้าเธอเก็บเขาไว้เล่นคนเดียวถามหน่อยมันสนุกตรงไหนกัน ยกให้ผมเถอะนะทุกคนจะได้สนุกไปด้วยกันไง
โอ้ขอเถอะ ใครจะไปสนใจละครลิงของนายกัน ยังไงซะมันก็ต้องทรมานอยู่ดี
พลามพลามพลามแล้วก็วิ่งไล่ตัดหำเขาไปทั่วปราสาทบลาบลาบลา
ฉันฟังพวกเธอเถียงกันมาพอแล้ว ช่างไร้สาระกันสิ้นดี แต่ฉันตัดสินใจแล้ว ไอเซนเบิร์ก ชะตาของเขาอยู่ในมือของเธอ
พระแม่มิรันดาฉันขอคัดค้านค่ะ ไฮเซนเบิร์กยังทำตัวเหมือนเด็กและเรายังไว้ใจไม่ค่อยได้ มอบมนุษย์นี้ให้ฉันสิ และจะได้จบเรื่องนี้สักที
หุบตูดของแกไปเลยไอ้นางขี้แพ้ชวนตีไปหาเหยื่อของแกที่อื่นเลยไป
เงียบเถอะนะไอ้หนู ผู้ใหญ่กำลังคุยกันอยู่นะ
ฉันน่ะเหรอไอ้หนูเธอต่างหากกำลังเถียงกับพระแม่
ถ้าไม่ใช่เพราะค้อนนั่นนายคงไม่รู้จักความรับผิดชอบหรอก
โอ้บ่นไปเถอะสักวันเธอจะสูงกว่าอีโก้ของตัวเอง
เฮ้ยไม่ถามสุขภาพสักคำเลยนะ
เงียบสักที การตัดสินของฉันคือที่สิ้นสุด จะไม่มีการโต้เถียงกันอีก สำเนียกด้วยว่าพวกเธอเป็นใคร
ขอบคุณ ฮะ ลายแคน และสุภาพบุรุษ ขอบคุณที่ตั้งตารอ และการแสดงกำลังจะเริ่ม แล้วมาดูกันว่าแกจะเจ๋งแค่ไหนอีธานวินเทอร์ พร้อมหรือยัง
ไม่เดี๋ยว
10 9 8 7 6 5 4 3 2 1
เออ